เดี๋ยวจ้าแต่
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวดีกว่า
โอ้เก่งมาก
เจอมันได้มีอะไรหนูรู้มีขนม
พี่เขา
วันนี้วันเด็กไงป๊าป๊าซื้อมาให้วันเด็ก
อ๋อป๊าป๊าซื้อมาให้วันเด็กโอ้โห
ชอบไหมอ่ะ
ชอบไหมดาดาชอบไหม
หนูชอบมากเลย
อาดาได้อะไรเนี่ย
อเดลจะชอบไหมอ่ะ
หนูชอบอันนี้
ป๊าป๊าว่าเดลชอบนะอันนู้นนะ
หนูชอบอันนี้กว่า
แต่ให้
ดูสิอ่ะอ่ะพี่แกะยังไงนะอ่ะนั่งข้างล่างดีไหมอ่ะ
ข้างบนเนี่ย
นั่งข้างบนเหรอ
ข้างบนดีกว่าข้างล่างนะ
อ่ะ ไหนดูสิโอ้ เจเจนั่งคือฉันสวยใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ซื้ออันนี้ที่อเดลชอบ
เดี๋ยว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 ขอยิ้มขอยิ้มดีใจไหมโอ้โห
ที่จะไม่เลิกร้าน ป๊าไปเลือกหลายร้านพิจารณาแล้วพิจารณาอีก
โอ้โห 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 ได้มาละวันเด็ก
เด็กโก
ไหนดูดิ
อี
โอ้โห
อี
มาก
อันนี้ขอหนูหนูขอตั้งนานแล้วจิจำทำไมหนู
โอ้อันนี้อ่ะมันมีช่วยแกะ
เคยใหญ่
ไม่ตก
ขวนใหญ่จะขวนใต้อะ
อุ้ยดึงออกมาไม่ได้อุ้ยออกมาแล้วแล้ว โอ้โห
ขอหนู
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊
อันนี้ก็โมล่ะ
เน่า
เยอะชัยหวานเยอะชัยหวาน
เน่า อันนั้นมันขนหนู
โอ้
โอ้
ว้าวว้าวว้าว
อันนั้นขนหนู ขนหนูมาจาก
ดูนี่มีที่จีถีบจีด้วยนี่
ชอบไหมอ่ะ
หนูชอบที่สุด
โอเคเออยัด
ป๊าป๊า
เลย
ไข่หวานนะเอายัดไข่หวานนะยัดไข่หวาน
เย็ดหน่อยป๊าป๊าให้ป๊าป๊าเดินแบบ
และใจหวาน
ย่าใช่
ใส่
โอ้ของอเดลหนูก็น่าจะชอบอ่ะน้ำแข็ง
โอ้โหเอาเธอจะเล่นกันอ๋ออาดาต้องต้องประกอบนะลูก
หนูประกอบเป็น
โอเคอะไรเดี๋ยวเก๋ละนี่ก็เขาก็มีอุปกรณ์อาดาอาดาต้องถ่ายตัวอย่างแล้วก็ประกอบเอง โอเค
แม่หนูแกะไม่ได้เลย
อืมอันนี้เป็นอ c เซสซอรี่แบบว่าเป็น อ๋ออาดา นี่เป็น DIY เลยต้องสีเกโจ
โอ้โหเลยอะ
อันนี้เป็นแบบว่าเป็น อ๋อมีนี่ไง อ๋อนี่ไง
แม่หนูแกะไม่ได้แน่
นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยจัดกันนี่ก่อน
หนูทำเป็นกำเหลือมันไข่โอ้
ยิวอ่ะ โอเคยัดไข่หวานนะ
อันนี้มันขวัญ
อ๋อโอเคละ
แม่
นี่ก่อนมันไม่ห้อยนี่ก่อน
แกะให้หน่อยหนูไม่เคยเห็นข้างในอะโอ้
ติมห้อยละนี่ก่อน โอ้
โอ้
ว้าวกำยัง
For the first time in forever ยาใส่หวานใส่หวาน
ใช่ละยัดไข่หวาน เดี๋ยวประกอบเสร็จจะเอามาคุยกันนะคะ
Forever ทำไง
ทำไง?